สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ครับพอดีมีเพื่อนๆที่ทำเว็บข่าวนะครับถามมานะบอกว่าเอ๊ในกรณีที่เป็นเว็บของเรานะครับแล้วอยากเปลี่ยนตัวหนังสือนะเปลี่ยน font เป็นรูปแบบอื่นนะครับสามารถทำได้ไหมนะครับก็สามารถทำได้นะครับใช้ปลั๊กอินฟรีนะแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะเดี๋ยวอันนี้เป็นหน้าหลักปกตินะครับที่เป็นตัวหนังสือแบบนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มเติมนะก็มาที่ทำการล็อกอินก่อนเนาะแล้วก็มาที่แดชบอร์ดนะครับแล้วก็ไปเลือกในส่วนของตัวปลั๊กอินนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ทำการเพิ่มปลั๊กอินใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนติดไปหรือยังนะครับอ๋อ โอเคยังไม่ได้ติดนะครับก็ทำการเพิ่มปลั๊กอินใหม่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปหาคำนี้นะครับ seed font นะ S E E D อุ้ยพิมพ์ผิดนะครับ S E E D font นะครับ F O N T นะครับแบบนี้นะกด enter ไปเลยนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กอินฟรีนะครับของคนไทยเนาะก็ผมมองว่าใช้งานดีมากๆนะครับก็ตรงนี้นะครับติดตั้งปลั๊กอินตอนนี้ได้ติดตั้งตอนนี้นะครับกดไปเลยเนาะ จากนั้นนะครับมันก็เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการตั้งค่านี่ก็ง่ายมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะอันนี้คอยเขาติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็กดใช้งานไปนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะพอเรากดใช้งานไปแล้วนะครับแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่ากันนะครับวิธีการตั้งค่านะครับก็ไปที่รูปลักษณ์นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ font นะนี่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองอันนะครับที่เราทำการปรับแต่งได้นะจริงๆแล้วก็ปรับแต่งได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าลองใช้แบบปกติดูก่อนเนาะเปิดใช้งาน font สำหรับพาดหัวนะครับตัวนี้ก็กดใช้ไปนะครับแล้วก็ font ที่มีลักษณะ font ที่มีขนาดนี้นะครับก็คือ font ที่อยู่ในโปรแกรมเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกไปเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็สมมุติว่าอ่ะลองเป็นมาตรฐานของเขาไปดูก่อนเนาะแล้วก็น้ำหนักตรงนี้นะครับผมก็เลือกเป็นสี่ร้อยนะครับแบบนี้เนาะ ถ้าบังคับใช้ font นะครับก็อันนี้นะในกรณีที่แบบว่า พอติดตั้งไปแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับเราก็เลือกตรงนี้ได้เนาะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อหานะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะแล้วก็เปิดใช้นะครับ แล้วก็ font นะครับผมเลือกเป็นสารบัญเนาะเพราะว่ามีหัวนะครับแบบนี้นะ จากนั้นนะครับน้ำหนักก็สักสามร้อยนะครับแบบนี้เนาะขนาดตัวอักษรอะไรพวกนี้เรากำหนดได้นะครับแล้วก็มากำหนดตรงนี้ไปด้วยเลยเนาะ เผื่อในกรณีที่แบบว่ามันไม่เปลี่ยนให้นะครับถ้ากดไปแล้วก็จะได้เปลี่ยนเลยเนาะอ่ะกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดหน้าเว็บให้ดูนะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับ font มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นของใหม่นะ font ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเนี่ย ก็คือข้างบนเป็นแบบไม่มีหัวนะครับถ้าสังเกตดูนะครับมันก็จะแบบว่าดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับถูกใจเราเนาะอ่าโอเคแต่บอกว่าเอ๊ะถ้า font แบบนี้แล้วยังไม่ชอบนะครับทำยังไงดีเนาะ เราก็เลือกได้นะครับในส่วนของตัวพาดหัวเนี่ย font ที่มีนะครับตรงนี้ผมเลือกเป็น ไอแอนนะครับตรงนี้นะแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็มาดูหน้าหลักเรานะครับ ลอง refresh ดูนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูน่ารักดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ <laughs> ว่าอยากได้อันไหนเนาะอ่ะนอกเหนือจากนี้นะครับ ในกรณีที่เราบอกว่าอยากได้ของ Google Font มานะครับ ก็สามารถเปิดใช้ Google Font ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ชื่อฟอนต์นะครับ ดูเขามีรายชื่อที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เราก็คลิกไปนะครับ เราก็ไปเลือกฟอนต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเลือกได้นะว่าอยากให้เป็นแต่ภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ ไทยนี่ตรงนี้นะครับ เขาจะมีเลือกขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกดเลือกไปเลยนะ กูลองมาลิสิ M A L I นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะ M A L I นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ทำการกดบันทึกนะครับ แล้วก็ไปดูหน้าเว็บเราอีกทีนึง มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ผมว่าก็สวยดีนะ แต่ว่า <laughs> ผู้ใหญ่เขาจะมองแปลกๆหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ว่าสวยดี <laughs> นะครับ ก็แค่พิมพ์ชื่อมาเองเนาะ แล้วก็ไหนลองดูซิ โอ้โห C H A R M นะครับ ลองดูเป็นชามดูนะครับ C H A R M นะครับ C พิมพ์ผิด C H A R M นะครับ อ่ะ ชามนะ แล้วก็ลองบันทึกดูนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไปดูหน้าเว็บเรานะครับ ลอง refresh ดูนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ผมเคยเห็นแบบนี้ในเว็บของเอ่อเว็บพระนะครับ สวยๆนะ <laughs> แล้วก็ลองไปดูอันอื่นซิ อันนี้เราเลือกได้เลยนะ อ๋อ เดี๋ยวมีอีกอันนึงนะ ว่าถ้าสมมติว่าเราลองพิมพ์แบบว่าเป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะขึ้นไหมนะครับ เป็นชามแบบนี้นะ อ่า บันทึกแล้วนะครับ ลอง refresh ดู ไม่ขึ้นนะครับ ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นให้มันเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค บันทึกนะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าพิมพ์ให้มันถูกต้องนะครับ ถูกตามของเขานะครับ โอเค ตัวนี้ก็สวยดีนะครับ Copy แบบนี้ก็ได้นะ ลองเปลี่ยนดูนะครับ เพราะว่าสวยดีนะ ผมลองคลิกดูนะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ คนทำฟอนต์นี่เก่งจริงนะครับ <laughs> สวยดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนเนาะ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ก็แค่กดปิดไปนะ แบบนี้ ตึ้งนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ ฟอนต์ของเราก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับแน่แบบนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ในส่วนของตัวเว็บไซต์นะ เขาจะแบ่งแค่สองอย่างนะครับ ก็คือเป็น header เนาะ กับตัวในส่วนของตัว content นะครับ body นะ แบบนี้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนกันได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ